คณะวิทย์นะคะ ถ้าถามว่าเรียนอะไรก็คือจะเรียนเกี่ยวกับ
ค่าเทอมบอกได้ไหมกระซิบได้ไหมว่ามันเท่าไหร่
เท่าไหร่นะเราอะ โดยรอบการสัมภาษณ์จะมีทั้งหมด
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพลอยพิงค์นะคะ มาจากคณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเตยนะคะ มาจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ค่ะ
โอเคแล้วคณะวิทย์เรียนอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็คณะวิทย์นะคะ ถ้าถามว่าเรียนอะไร ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับรายวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ อย่างเช่น วิชากายวิภาคศาสตร์ วิชาสรีรวิทยา วิชาเภสัชวิทยาและพิษวิทยา วิชาจุลชีววิทยา แล้วก็วิชาชีวเคมีค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของรายวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์แบบประยุกต์ค่ะ
คณะวิทย์ของเรานะคะ เป็นคณะที่แนวทางการประกอบอาชีพไปได้กว้างมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ หรือว่าจะเป็นตัวแทนฝ่ายขายในบริษัทยา หรือว่าเครื่องมือการแพทย์ต่างๆก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดสนใจที่จะเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย หรือเป็นนักวิชาการก็สามารถที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทั้งปอโท แล้วก็ปอเอกได้ค่ะ แล้วก็คณะเรานะคะ สามารถที่จะไปเรียนต่อแพทย์ได้ด้วยค่ะ
ก็ถ้าถามว่าต้องจบสายอะไรก็คือน้องๆม.ปลายเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจบสายการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ
เรียนสายศิลป์ได้ไหม
ถ้าถามว่าเรียนสายศิลป์ได้ไหม ถ้าเป็นรุ่นของหนูอะค่ะ มีเพื่อนที่เรียนสายศิลป์มา แต่ว่าถ้าในเกณฑ์ปัจจุบันนะคะ ได้เฉพาะวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ
ค่าเทอมบอกได้ไหมกระซิบได้ไหมว่ามันเท่าไหร่
เท่าไหร่นะเราอะ
ตลอดหลักสูตรนะคะ ค่าเทอมก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ทุนการศึกษามีไหมมีอะไรบ้าง
เรื่องทุนการศึกษานะคะ ก็คือทางมหาวิทยาลัยของเราอะค่ะ จะมีเกี่ยวกับทุนเรียนดีค่ะ ซึ่งเป็นทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทุนการเรียนดีนี้ค่ะ ทางมหาวิทยาลัยจะเป็นฝ่ายมอบไปให้แต่ละโรงเรียนอยู่แล้ว น้องๆก็สามารถติดต่อเรื่องทุนเรียนดีนี้ได้ค่ะ จากที่อาจารย์แนะแนวของแต่ละโรงเรียน แล้วก็จะมีอีกทุนหนึ่งก็คือเป็นทุนส่วนลดแรกเข้า หรือว่าทุน Early Bird ค่ะ ก็จะมีในรอบของที่มหาวิทยาลัยเปิดรับสมัครอะค่ะ ก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook Rangsit University ค่ะ
กรณีที่ถ้ายื่นทุนนะคะ ไม่ต้องใช้คะแนนแกดแพดเลยค่ะ
ถ้าถามว่ามีสอบสัมภาษณ์กับใช้พอร์ตไหมก็คือจะมีการสอบสัมภาษณ์พร้อมกับยื่น portfolio ค่ะ แล้วก็เกณฑ์ก็คือเหมือนเดิมก็คือน้องๆจะต้องจบจากสายการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์มา แล้วก็เกรดเฉลี่ย สองจุดห้า ขึ้นไปค่ะ โดยรอบการสัมภาษณ์จะมีทั้งหมด สี่ รอบการสัมภาษณ์ด้วยกันค่ะ
สมัครจากใน ที แคส กับสมัครตรงต่างกันอย่างไร
คือถ้ารับตรงของทางมหาวิทยาลัยค่ะ ก็คือจะต้องเป็นแผนการเรียนวิทย์คณิต แล้วก็เกรดเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ขึ้นไปค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดรับตรงของทางมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ จะต้องมีการสอบสัมภาษณ์ด้วย ซึ่งการรับตรงของทางมหาวิทยาลัยเรานะคะ ก็จะแยกจำนวนรับจากระบบ ที แคส ด้วยค่ะ แล้วก็จะไม่มีการตัดสิทธิ์ในระบบ ที แคส ค่ะ
ในเรื่องของนักเรียนต่างชาติอะค่ะก็ทางคณะเรามีการรับนักศึกษาต่างชาติค่ะแล้วก็รับ จี อี ดี ด้วยแต่ว่าทั้งสองส่วนนี้ก็จะต้องสอบสัมภาษณ์เหมือนกันค่ะถ้าถามว่ามีข้อบังคับเรื่องการแต่งตัวไหมก็ตอบว่ามีค่ะในเรื่องของถ้าสมมติว่าเราไปเรียนในรายวิชาบรรยายอะค่ะก็จะต้องจะต้องมีการแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยในรายวิชาที่เป็นรายวิชาของคณะค่ะก็จะค่อนข้างเข้มงวดนิดนึงแล้วก็จะมีในส่วนของรายวิชาภาคปฏิบัติหรือว่าการทำแลบอะค่ะก็จะมีในส่วนของ lab safety เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยเราก็จะต้องมีการแต่งกายให้เหมาะสมสำหรับการทำแลบต่างๆค่ะ
การฝึกงานก็คือเหมือนกับเราเอาความรู้ที่เราได้เรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองแล้วก็ปีสามเนี่ยเอาไปลองประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริง ซึ่งประสบการณ์ที่เราได้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันอยู่ที่สถานที่ที่เราเลือกไปด้วยค่ะ แล้วก็ field งานที่เราเลือกไปด้วย ซึ่งมันก็มีประโยชน์มาก
ใช่ไหมเพราะของของพลอยพิงคือไปฝึกอะไรมานะที่จุฬาปะ
ๆไปไปฝึกที่สถาบันพันธุกรรมวิทยา <laughs> ชื่อมันยาวอ่ะ
ใจเย็น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปฝึกที่ ไอ บี จี อี ที่จุฬามาค่ะ
สนุกปะเป็นไงเพราะนี่ยังไม่ได้ไปฝึกเลย
ก็ ก็สนุกดีแต่ว่ามันค่อนข้างเป็น field งานที่จริงจังนิดนึง
อืมโอเคเดี๋ยวลองเดี๋ยวฝึกงานแล้วเดี๋ยวจะไปลองบ้าง
ลองดู
จบกศน ปวส ปวช พวกเนี้ย เรียนมาสมัครได้ไหมหรือว่าเทียบโอนได้ไหม
กรณีที่ถ้าจบกศนมาใช่ไหมคะ คณะเราก็มีการรับเด็กที่มาจากกศนเหมือนกันค่ะ ส่วนถ้าเป็นปวสก็สามารถเทียบโอนมาได้ค่ะ แต่ว่าต้องผ่านการสัมภาษณ์ด้วยเหมือนกัน